พระพุธเทพนพเคราะห์ประจำทิศใต้ ในคติฮินดูกล่าวว่าครั้งหนึ่งพระจันทร์ได้ลักพาตัวนางดารา ผู้เป็นภรรยาของพระพฤหัสบดีมา เมื่อพระพฤหัสบดีไปขอให้พระจันทร์นำภรรยามาคืน พระจันทร์ไม่ยินยอม จึงเกิดเป็นเทวาสุรสงครามขึ้น ซึ่งสู้รบกันเป็นระยะเวลานาน เมื่อพระพรหมทราบเหตุของสงคราม จึงได้มาห้ามการทำสงคราม และบังคับให้พระจันทร์คืนนางดาราให้แก่พระพฤหัสบดี หลังจากที่พระพฤหัสบดีได้พระชายากลับคืน ไม่นานนักนางดาราทรงตั้งครรภ์ ขณะนั้นพระพฤหัสบดีเกิดความสงสัยว่าบุตรในครรภ์เป็นของผู้ใด เวลานั้นพระพุธที่อยู่ในครรภ์ของนางดาราทรงตอบว่า ตนเป็นบุตรของพระจันทร์กับนางดารา เมื่อพระพฤหัสบดีได้ยินดังนั้นก็รู้สึกโกรธอย่างมาก จึงสาปให้พระพุธเป็นคนลักเพศ แล้วใช้ไฟเผานางดาราจนกลายเป็นเถ้าถ่าน แต่พระพุธไม่ได้ถูกเผาไปด้วย หลังจากนั้นพระพรหมได้ปรากฏกายขึ้น แล้วกล่าวว่านางดาราได้ชดใช้บาปจากการถูกไฟเผาแล้ว พระพรหมจึงได้ชุบชีวิตให้แก่นางดารา หลังจากนั้นพระพฤหัสบดีทรงเลี้ยงพระพุธจนเติบโต ได้มอบความรู้และศิลปวิทยาต่างๆ พระพุธก็สามารถจดจำได้ทุกศาสตร์ ต่อมาพระพุธได้ออกเดินทางไปป่าสคันวันเพื่อบำเพ็ญตบะ ซึ่งพระพุธนั้นบำเพ็ญตบะโดยการบูชาศิวลึงด้วยทรายเป็นระยะเวลานาน เมื่อพบกับสัตว์ร้ายก็ไม่สามารถทำให้พระพุธหวาดกลัวหรือหวาดหวั่น ซึ่งทำให้พระศิวะพอพระทัย จึงได้แต่งตั้งให้พระพุธเป็นเทพประจำดาวพุธ มีความเชี่ยวชาญทางด้านญาณ พิธีกรรม มนต์คาถา และการสะกดจิต ตำนานนพเคราะห์โหราศาสตร์กล่าวว่าพระพุธถูกสร้างขึ้นมาจากพระอิศวรที่ทรงนำคชสารหรือช้างสิบเจ็ดเชือกมาบดเป็นผงแล้วห่อด้วยผ้าสีเขียวใบไม้ ประพรมด้วยน้ำอมฤต จึงบังเกิดเป็นเทพบุตรนามว่าพระพุธ ซึ่งทางโหราศาสตร์จัดให้พระพุธเป็นเทวดาของผู้ที่เกิดพุธกลางวัน สำหรับผู้ที่เกิดพุธกลางคืนเทวดาคือพระราหู พระพุธมีกายสีเขียวใบไม้ รัศมีกายสีขาว ทรงเครื่องผนวชฤาษี นุ่งห่มหนังเสือ สวมลูกประคำ ทรงเครื่องประดับแก้วมรกตและแก้วไพฑูรย์ ศาสตราวุธของพระองค์คือขอช้าง และมีคชสารหรือช้างเป็นพาหนะ พระพุธมีชายานามว่านางอีลาหรือท้าวอิลราชผู้เป็นกษัตริย์ปกครองนครพลหิกา ได้พบรักกันขณะที่พระพุธบำเพ็ญตบะอยู่ในป่า สำหรับสาเหตุที่ท้าวอิลราชกลายเป็นหญิงนั้น เนื่องจากถูกคำสาปในขณะที่พระอิศวรกำลังหยอกล้อกับพระอุมา จึงทำให้ทุกสรรพสิ่งในบริเวณเขาไกรลาสกลายเป็นเพศหญิง ระหว่างนั้นท้าวอิลราชได้เดินเข้าไปในบริเวณนั้นพอดี จึงถูกคำสาปต้องเป็นชายหนึ่งเดือนและเป็นหญิงหนึ่งเดือน ซึ่งพระพุธและนางอีลาอยู่ด้วยกันจนมีบุตรนามว่า ปุรูรพะซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองนครประดิษฐาน วิมานของพระพุธในไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่า เป็นวิมานลอยอยู่รอบเขาพระสุเมรุทางทิศใต้ วิมานใหญ่สิบสี่โยชน์ มีรัศมีสีขาวมน สำหรับตำนานโหราศาสตร์ชาติเวรของพระพุธนั้น โดยพระพุธกับพระราหูเป็นศัตรูกัน พระพุธกับพระจันทร์เป็นมิตรกัน เนื่องจากครั้งหนึ่งพระจันทร์เกิดเป็นคนจน พระราหูเกิดเป็นคฤหบดี พระเสาร์เกิดเป็นพ่อค้า ซึ่งเป็นเพื่อนของคฤหบดี พระพุธเกิดเป็นสุนัข คนจนได้กู้เงินของคฤหบดีแต่ไม่มีเงินที่จะชดใช้ จึงได้ไปแอบซ่อนตัว แล้วมีพ่อค้ามาพบคนจนเข้า ได้นำเรื่องไปบอกคฤหบดี คฤหบดีได้มาตามจับคนจน แต่สุนัขได้เข้าช่วยเหลือคนจนไว้ ด้วยการกัดคฤหบดี ซึ่งทำให้คนจนหนีไปได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าอยากให้แอดนำเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ